จาก ที่ติดเอาไว้นะครับวันที่ 6 เดือน 5 ปี 66 นะครับวันนี้เป็นวันที่ 5 เดือน 10 ก็ผ่านมาแล้ว 5 เดือนเต็มนะครับจากเที่ยวที่แล้วเนี่ยผมเคยแกะดูทีแล้วปรากฏว่ารากเยอะนะครับวันนี้ก็ทำการปลูกได้แน่นอนนะครับจะมองเห็นรากนะครับอันนี้เป็นรากที่วิ่งขด นะครับ สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับ วันนี้อยู่ในสถานี Workshop Station นะครับเรามาติดตามต้นตะโกหนูซึ่งผมได้ทำกิ่งตอนไว้เมื่อเดือนพฤษภาคมตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ 5 เดือนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยผมเคยมาแกะดูทีแล้วว่ารากเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มั่นใจได้เลยว่า 5 เดือนผ่านไปรากของตะโกต้นนี้เยอะแน่นอนครับส่วนขั้นตอนการตัดและนำมาปลูกเป็นอย่างไรติดตามมาครับ จาก ที่ติดเอาไว้นะครับวันที่ 6 เดือน 5 ปี 66 นะครับวันนี้เป็นวันที่ 5 เดือน 10 ก็ผ่านมาแล้ว 5 เดือนเต็มนะครับ รากเยอะนะครับแล้วก็จากเที่ยวที่แล้วเนี่ยผมเคยแกะดูทีแล้วปรากฏว่ารากเยอะนะครับวันนี้ก็ทำการปลูกได้แน่นอนนะครับก่อนทำการปลูกนะครับถ้าเราไม่มั่นใจว่า ไม้ของเราเนี่ย รากมากรากน้อยเพียงพอหรือไม่นะครับก็ นำใบที่ไม่ต้องการออกบ้างบางส่วนก็ได้นะครับสัก 40% นะครับ ก็ทำการตัดออกไปเลยนะฮะ ซึ่งตะโกหนูเนี่ย ใบเขามักจะขึ้นที่โคนต้นโคนกิ่งพวกนี้นะครับถ้าเรา ไม่แน่ใจนะครับว่ารากของเราเนี่ย จะมีน้ำเลี้ยงเพียงพอหรือไม่นะครับก็ทำการตัด กิ่งบางกิ่งออกไปนะครับ ผมก็จะเอาออกสักประมาณ 20-30% นะครับ การเอาออกเป็นการลดการคายน้ำนะครับซึ่งจะทำให้ ไม้ไม่เหี่ยวนะฮะ เราจะสังเกตได้ว่าถ้าราก ไม่เพียงพอแล้วนำไปปลูกเนี่ย ใบจะเหี่ยวและบางครั้งอาจจะเหลือง แห้งแล้วก็ร่วงสลัดใบทิ้งไปนะครับถ้าเป็นการแห้งร่วงสลัดใบทิ้งไป ก็เป็นการลดการคายน้ำนะครับเป็นธรรมชาติของเขานะครับซึ่งอันนั้น เป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับว่าต้นไม้ต้นนั้นไม่ตายนะครับแต่ถ้าต้นไม้ใบเหี่ยวแห้งติดต้นนะครับ ไม่ร่วง เคาะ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 ที่ต้นแล้วใบไม่ร่วงอันเนี้ย ไม่ค่อยดีนะครับต้องรีบๆทำการลิดใบออกให้หมดทั้งต้นนะครับแล้วก็ อาจจะทำการอบหรือ ควบแน่นไว้ก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นการช่วยได้นะครับลดการคายน้ำของต้นไม้ได้อันนี้ผมจะเอาออกแค่บางส่วนนะครับเพราะ เชื่อว่ารากเยอะนะครับ ไม้ที่ เราจะทำการตัดนะครับ ถ้า เป็นถุงพลาสติกหรืออะไรเงี้ยเราจะมองเห็นรากชัดเจนนะครับแต่อันนี้มองไม่เห็นรากนะครับแต่ผมเคยแกะมาดูทีแล้วนะครับ ปรากฏว่ารากเยอะนะครับก็ ทำการตัดได้นะครับ นะฮะจะมองเห็นรากนะครับอันนี้เป็นรากที่วิ่งขด นะครับ การปลูกนะครับผมจะใช้ภาชนะที่ใหญ่กว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ แล้วรองก้นด้วย มะพร้าวสับนะครับเพราะว่าก้นกระถางพวกนี้รูจะใหญ่นะฮะถ้าเราใช้ดินเลยเนี่ยดินจะร่วงออกไปหมดนะครับก็เลยจำเป็นต้องใช้ มะพร้าวสับ รองก้นเอาไว้ไม่ให้ดินร่วงนะครับ ครับ ก่อน ทำการปลูกนะครับ ผมจะทำการผูกลวดไว้ก่อนนะครับเพื่อ ให้ต้นไม้เนี่ยประคองต้นไม้เอาไว้นะครับไม่ให้ ขยับไม่ว่าจะเป็นการปลูกไม้จาก กิ่งตอนกิ่งใหญ่ๆหรือ เป็นการปลูก เพื่อเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางของบอนไซเลยนะครับส่วนมากผมมักจะใช้ลวดยึดเอาไว้เสมอนะครับเพื่อไม่ให้ลำต้นของเขาขยับนะครับ นี้ ผม ลองก้นด้วย วัสดุปลูกสูตร2นะครับ ที่เหมาะสำหรับปลูกตะโกนะฮะ อันนี้ พอเรา ปลูกได้แล้ว ใช้ลวดรัดนะฮะอันนี้ผมทำไว้3ทิศทางนะครับการโยงไว้แบบนี้นะครับจะทำให้ต้นไม้เนี่ย มั่นคงนะครับแล้วก็รากไม่ขยับนะครับแล้วก็สามารถปรับองศาของต้นไม้ได้ตามความเหมาะสมด้วยนะครับ ที่ผมไม่ใช้กระถางใหญ่มากเพราะว่า พอเราปลูกไปนะครับ รดน้ำให้ชุ่มทิ้งเวลาไว้อีกสักประมาณ 3-4 เดือนนะครับรากก็จะออกมากขึ้นอีกผมก็จะขยายกระถางขึ้นอีกค่อยๆขยายไปเรื่อยๆนะครับบางครั้งที่เราขยายกระถางหรือใส่กระถางใหญ่ ในครั้งแรกเลยทีเดียวเนี่ยบางครั้ง เรารดน้ำชุ่มเกินไปนะครับแล้วก็ จะทำให้ดินแฉะเกินไปแล้วก็ต้นไม้เนี่ย รากเขา นำน้ำที่ไปเลี้ยงเนี่ย ได้ปริมาณจำกัดนะครับแต่เรารดน้ำอยู่ในกระถางใหญ่ที่รดน้ำมากเกินไปกระถางจะแฉะ บางครั้งอาจทำให้ รากเน่า นะฮะและต้นไม้เสียหายได้เพราะฉะนั้นผมจะค่อยๆทำการขยายกระถางไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากทำการยึดและทำการปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาเขียนบอกอีกทีหนึ่งว่าผม ปลูกวันนี้ครับปลูกวันที่5เดือน10ปี66นะครับซึ่งเราก็จะมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าการเปลี่ยนแปลงของต้นนี้จะเป็นอย่างไรต้นไม้นะครับเมื่อเราปลูกใหม่เนี่ยจะสังเกตได้ง่ายก็คือ เขาจะแทงยอดอ่อนออกมานะครับเมื่อต้นไม้แทงยอดอ่อนออกมาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ว่าต้นไม้เนี่ยรากเติบโต ดีแล้วแข็งแรงแล้วนะครับเมื่อยอดอ่อนพุ่ง ก็แสดงว่าต้นไม้นั้น รอดแล้ว 100% แน่นอนนะครับการยึดนะครับเมื่อเรายึดไปแล้วเนี่ยจะทำให้ ต้นดูมั่นคงแข็งแรงนะครับอันนี้รากจะไม่ขยับรากเขาก็จะเดินได้ดีนะครับ หลังจากนั้น ผมก็จะทำการรดน้ำลดด้วย B1 แล้วไว้ในพื้นที่ลำไรประมาณ 7-10 วันนะครับก็สังเกตได้ ใบไม่เหี่ยวไม้แทงยอดอ่อนออกมาต้นไม้นั้น รอดแล้วแน่นอนครับท้ายคลิปครับ ข้อคิดจากการเล่นบอนไซนะครับหลังจากที่เราเลี้ยงต้นไม้ต่อเขียงไปแล้วหรือเราต้องการตัดในกิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับบางครั้งเราอาจจะเสียเวลาด้วยการตอนนะครับอาจจะใช้เวลา1เดือน2เดือน3เดือนนะครับ แล้วเราก็จะได้โครงสร้างใหม่ขึ้นมาเล่นนะครับ แต่ถ้าเราตัดทิ้งไปเลยก็คือเสียหายไปเลยนะครับเมื่อเราตัดต้นมาแล้วนะครับถ้าเป็นต้นตรงๆเราก็มาจัดเป็นสวนป่าก็ได้ เป็นฟอร์มไม้ทรง รูปทรงคลาสสิกหรือรูปทรง บัณฑิตรูปทรงคนคู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตามที่เราได้โครงสร้างมาก็จะทำให้ต้นไม้ไม่เสียหายนะครับและเป็นการ เพิ่มมูลค่าของต้นไม้มากขึ้นด้วยครับ สวัสดีครับทุกท่านสามารถสนับสนุนช่องของเราโดยสมัครสมาชิกเริ่มต้นเพียงเดือนละ35 บาทท่านจะได้สมัครสมาชิก Freshie Member สิ่งที่ท่านจะได้รับคือป้ายชื่อผู้สนับสนุนช่อง Bonsai Station